สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับวันนี้เราอยู่กับ Jitta Wealth ETF นะครับก็อย่างที่เกริ่นไปใน EP ที่แล้วนะครับว่าเราจะมีการลงทุนตัว Jitta ETF ที่เป็นตัว Thematic นะครับ ในพอร์ตที่ 2 แล้วก็ผมมีให้คอมเมนต์ครับว่าอยากจะดูผมลงทุนอะไรในกลุ่มไหนบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไป weight น้ำหนักให้ วันนี้เรามาเปิดเผยกันครับว่าลงทุนอะไรไปบ้างนะครับลงทุนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเงินเข้าพอร์ตเรียบร้อยเอาไปลงทุนเรียบร้อยแล้วงั้นวันนี้เรามาดูกันว่าผมมีลงทุนอะไรเพิ่มบ้าง แล้วหลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราอาจจะมีไปลงใน global ETF นะครับรวมถึงมีการเติมพอร์ตในตัว Jitta ตัวที่เป็น thematic ด้วยนะครับเพื่อให้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไรกันบ้างโอเคเราไปดูพอร์ตกันครับว่าปัจจุบันการลงทุนในพอร์ตที่ 2 สรุปแล้วเลือกอะไรกันนะครับอย่างแรกเลยเรากลับเข้ามาดูในแอปพลิเคชันนะครับสิ่งที่เราจะเห็นเลยคือมี 2 พอร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับพอร์ตที่1เนี่ยยังอยู่ที่ 108,000 กว่านี่มีกำไรต้อง 8,000 กว่าบาทแล้วนะครับเราก็มีตัว thematic ตัวที่ 2 ขึ้นมานะครับมูลค่าเนี่ย 99,800 กว่านะครับอย่าลืมครับเราลงมาข้างล่างเนี่ยมอบส่วนลดให้กับเพื่อนๆได้นะครับก็ถ้าใครโพสต์ใน YouTube มันจะโพสต์ไม่ได้ครับไปโพสต์ใน Facebook นะครับผมเอาคลิปนี้ลง Facebook ด้วยไปโพสต์ตรงนั้นเนาะสำหรับคนที่จะโพสต์ลิงก์ในการแนะนำเพื่อนนะครับไม่งั้น YouTube มันจะบล็อกครับตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันครับที่ผมลงทุนไปใช่ไหมในการแนะนำคนได้ 142 คนจะเห็นได้ว่าเรามีในส่วนของมูลค่าของค่าธรรมเนียมเนี่ยที่ใช้ได้ต้อง 14,200 บาท ทีเนี้ยมันใช้ไปต้องประมาณ300 กว่าบาทแล้วเห็นปะนะครับมีการใช้ไปแล้ว เพราะว่ามันมีค่าธรรมเนียมในอัตราการแลกเปลี่ยนค่าดูแลของ Jitta นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่อยากลงทุนแล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมนะครับทีนี้ในตัว thematic ที่ 2 เรามาดูกันดีกว่าว่าลงทุนอะไรกันบ้างนะครับผมลงทุนไปเนี่ยก็ โอนเงินเข้าไปเนี่ยวันที่ 18 สิงหาคมครับเมื่อประมาณสัก 2 สัปดาห์2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการซื้อในวันที่ 24 เพราะนั้นเนี่ยใครถามว่ามันนานไหมกว่าจะซื้อนะครับประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ18ถึง24เนี่ย6วันเอาเงินเข้าปุ๊บ6วันนะครับถึงจะมีการไปซื้อสินทรัพย์เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าซื้ออะไรยังไงกันบ้างเฉลยเลยเนาะเฉลยเลยนะครับ <laughs> ตัวแรกครับที่ผมซื้อนะครับคือตอนแรกที่เราคุยกันไว้ เอาที่คุยกันก่อนนะครับคุยกันไว้คือสีส้มกับสีเขียวคือสีส้มคือตลาดหุ้นเวียดนามว่าผมบอกว่าอยากจะลงทุนเวียดนามในส่วนนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมได้มีการลงทุนไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตั้งแต่ลงทุนไปเนี่ยเวียดนามมีบวกขึ้นมาแล้วแหละนะครับเวียดนามเนี่ยลงทุนไปเนี่ยมีบวกขึ้นมาแล้วประมาณ5 ดอลลาร์5 ดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับบวกขึ้นมา 0.94% นะครับเรียกได้ว่าสูงแล้วก็ยังสูงได้อีกนะครับสำหรับตัว ตลาดหุ้นเวียดนามนะครับก็ถามว่าทำไมถึงอยากลงทุนเวียดนามต้องบอกว่ากองทุนรวมทั่วไปเนี่ยผมไม่ค่อยได้ลงเวียดนามเท่าไหร่ผมจะลง emerging market บ้างนะครับแต่เอาจริงๆนะเวียดนามยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มของ emerging นะเขาอยู่ในพวกแบบพวกเป็นเหมือนเป็น frontier อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับเวียดนามผมยังน้อยผมเลยลงนะครับกับอีกกลุ่มนึงนะครับสีเขียวคืออินเดีย อินเดียลงไปเป็นไงบ้างก็บวกขึ้นมา3ดอลลาร์นะครับประมาณ1,000ใช่ป่ะนะครับ 0.59% นะครับก็ถามว่าทำไมลงอินเดีย ผมว่าอินเดียเป็นประเทศที่มีศักยภาพที่ดีนะครับน่าสนใจเพราะว่า คนเก่งแล้วคนเก่งด้านของ IT เยอะด้วยนะครับถูกส่งออกไปที่สหรัฐอเมริกาทางยุโรปเยอะมากเลยในเรื่องของเรียกว่าเป็นความรู้นะครับแล้วก็ทางด้านการแพทย์ก็เก่งนะคุณหมอจากทางอินเดียค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแต่ว่าทางเศรษฐกิจของอินเดียเองสิ่งที่น่ากังวลคือในเรื่องของการปกครองภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศาสนาการเมืองอะไรเนี่ยที่มันมีการทำให้ธุรกิจเติบโตได้ยากอันนี้ก็ต้องพูดถึงเนาะว่ามันก็มีความยากลำบากอยู่ภายในแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ยังอยากลงทุนเพราะว่าเอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้ลงอินเดียเยอะ อินเดียผมจะอยู่ในกองทุนถ้าเกิดใครดูพอร์ตให้เงินทำงานก็จะเห็น Asia X Japan ใช่ป่ะ Exception Japan ก็จะมีอยู่ในนั้นนะครับแต่ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ ก็อยากลงตรงนี้เพิ่มก็มาลงในส่วนของอินเดียเพิ่มทีนี้อ่ะ ที่ผมบอกว่าเราจะหากันอีก3อันว่าจะลงอะไรบ้างผลรวมครับสรุปออกมาคือตลาดหุ้นอเมริกาครับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเทคโนโลยีทางการเงินหรือฟินเทคนะครับแล้วก็พลังงานสะอาดจีนนะนี่คือตัวเลือกที่ผมเลือกนะครับ พลังงานสะอาดจีนกับ Genomic เนี่ยเบียดกันมาครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาจริงๆไม่มีคนแนะนำ <laughs> แต่ผมรู้สึกว่าผมอยากลงตลาดหุ้นอเมริกานะครับเพราะถามว่าทำไมถึงอยากลงผมว่ามันก็ยังอยู่ในเทรนด์ของเทคโนโลยีแล้วก็เทรนด์ของบริษัทระดับโลกผมยังค่อนข้างให้น้ำหนักกับอเมริกาในเรื่องของบริษัทจดทะเบียนที่มันหลากหลายครับต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าตลาดหุ้นอเมริกามันรวมเป็นแหล่งรวมของบริษัทจดทะเบียนทั่วโลกอ่ะอย่างเช่นแบบในจีนเองอ่ะนะครับจีนก็มาจดอยู่ที่อเมริกาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าตลาดหุ้นอเมริกาหนึ่งละอายุของเขามันนานแล้วก็เปอร์เซ็นต์ต่อปีเขายังอยู่ที่ 10% 11% ผมถือว่ามันค่อนข้างดีแล้วเราก็ไม่ได้ลงทุนทางอเมริกามานานพอสมควรแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็เป็นหลายปัจจัยเนาะที่ว่าวันนี้ลงอเมริกาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ด้วยเงินบาทใช่ป่ะ <laughs> กว่าจะแลก1ดอลลาร์สหรัฐได้ใช้เงินบาทค่อนข้างเยอะนะตอนนี้มัน30กว่าจะ33ก็จริงๆอ่ะลง jitta ช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงที่ดีนะครับเพราะว่าใช้เงินเยอะได้หน่วยลงทุนน้อยนะได้ ETF น้อยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับการลงทุนมันรอไม่ได้การที่พอร์ตจะโตได้เร็วที่สุดมันคือการเติมเงินไงนะครับเนี่ยการเติมไป100,000มันก็ทำพอร์ตผมโตมาขึ้นมา100,000แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังอยากลงทุนอยู่แล้วก็ทางอเมริกาก็บวกค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ที่ชอบเพราะว่าเป็น US เป็น large cap ก็คือบริษัทใหญ่ๆนะครับก็ บริษัทใหญ่ๆ top ๆเรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่เป็นทางของ เทคโนโลยีค่อนข้างเยอะนะครับ ฟินเทคล่ะ ให้ความเห็นยังไงสำหรับ FinTech บวกขึ้นมา 11.33 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ 1.91% ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวถามว่าทำไมถึงลง FinTech ต้องบอกว่า ด้วยกระแสของการเงินในปัจจุบันนะผมว่าธุรกิจการเงินเป็นธุรกิจที่คงอยู่นะแต่ว่าธุรกิจการเงินที่ผมพูดถึงอ่ะมันไม่ใช่ธนาคาร ผมว่าธนาคารน่ะ มันเรียกได้ว่าผลเขาเรียกอะไรเรียกว่า value ของธนาคารมันเริ่มลดน้อยลงเราจะเห็นได้ว่าการฝากเงินอะไรก็ตามมันเริ่มน้อยลงน้อยลงขึ้นทุกวันทุกวันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะเพิ่มขึ้นคือเทคโนโลยีการเงินการเอาบล็อกเชนมาใช้การเอา decentralized มาใช้เนี่ยผมว่ามันมีประโยชน์มากๆการทำ digital asset ขึ้นมาเนี่ยผมว่ามีประโยชน์มากๆอย่างไทยเองก็ขยับเรื่องบาทดิจิตอลนะครับหยวนดิจิตอลของทางจีนนะครับมันเริ่มมีการขยับมากขึ้นคริปโตเคอเรนซีเองอาจจะยังไม่ใช่ทั้งหมดเนาะยังไม่ใช่ทั้งหมดของตลาดตอนนี้นะครับมันเป็นแค่หนึ่งในคอนเซปต์ของคนที่เอาบล็อกเชนมาทำเหรียญดิจิตอลกันซึ่งก็ต้องว่ากันไปตามแต่ละโปรเจกต์ครับว่าถูกเอาคริปโตเคอเรนซีไปใช้ทำอะไรแต่ว่าผมว่าเบื้องหลังของการที่ทำเนี่ยมันมีเรื่องของการที่อยากจะเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมอยากจะเปลี่ยนแปลงเรียกได้ว่าวัฒนธรรมการใช้เงินนะครับให้ทั่วโลกอ่ะมันใช้แบบเหมือนสื่อกลางเดียวกันสื่อกลางที่มันรวดเร็วปลอดภัยไว้ใจได้ trace กลับมาได้แล้วก็ไม่ขึ้นอยู่กับสถาบันการเงินไม่ขึ้นอยู่กับประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยมันคือแนวโน้มหรือแนวความคิดนะครับซึ่งผมว่ามันค่อนข้างสำคัญแล้วก็มันน่าจะมีอนาคตค่อนข้างเยอะเพราะนั้นเลยเลือกในกลุ่มของ FinTech ขึ้นมานะครับส่วนอีกอันนึงคือในส่วนของ อันสุดท้ายใช่ไหมในส่วนของพลังงานสะอาดจีนถามว่าตัดสินใจทำไมถึงเลือกตัวนี้ซึ่งจริงๆตัวนี้บวกขึ้นมาเยอะสุดนะ 13.9 ดอลลาร์สหรัฐนะบวกขึ้นมา 2.8 นะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่จริงลงมันลงสัดส่วนมันน้อยนะครับแต่บวกก็มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวถามว่าทำไมผมตัดสินใจเลือกตัวนี้ ผมมองว่า ตลาดภาพรวมในด้านของ Clean Technology นะครับหรือ Green Energy หรือจะเรียกว่าพลังงานสะอาดเรียกอะไรก็แล้วแต่พลังงานทางเลือก Alternative หรืออะไรก็แล้วแต่ ผมว่า ตอนแรกเราเห็นอเมริกาเป็นผู้นำอย่างเช่นในฝั่งของ Tesla ที่ทำรถไฟฟ้าออกมาแต่ผมว่าจีนเนี่ยตามมาเร็วมากคืออย่าพูดถึงญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่นในเรื่องของยานยนต์เนี่ยแพ้ไปแล้วผมใช้คำนี้เลยนะมันแพ้ไปแล้วอ่ะจากการที่เป็นเครื่องสันดาปแล้วมันจะแปรเปลี่ยนมาเป็นเครื่องของไฮบริดทุกวันนี้เครื่องไฮบริดเนี่ยทางเยอรมันเนี่ยออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทาง Mercedes หรือว่าทาง BMW เนี่ยก็ออกมาได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับรถไฟฟ้ามี Porsche ที่ออกมาได้ดีนะครับเริ่มมี Lamborghini มีนู่นมีนี่ผมว่าในยานยนต์เนี่ยเทคโนโลยีที่มันไปไกลกว่ามันอาจจะไม่ใช่ญี่ปุ่นแล้วที่เมื่อก่อนไวมากแต่ปัจจุบันเนี่ยมันถูกเทไปทางฝั่งทั้งอเมริกาทั้งยุโรปและอีกประเทศหนึ่งคือจีนนะครับพลังงานน้ำพลังงานลมผมว่าจีนน่าจะมากับ แบบพวก clean energy green energy แล้วแต่เราจะเรียกเลยนะครับค่อนข้างมากผมว่าเขาให้ปัจจัยนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าคน เขาแค่การบริโภคภายในประเทศเขาว่าสูงเพราะนั้นเนี่ยการที่มีพลังงานใช้แบบใช้พลังงานธรรมชาติผมว่ามันเป็นหนึ่งในโรดแมพที่จีนต้องวางแผนไม่งั้นเนี่ยทรัพยากรทั้งถ่านหินน้ำมันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะหมดไป แล้วเขาไม่อยากผูกขาดเรื่องเดียวเลยที่มันเกิดขึ้นคือเขาไม่อยากผูกขาดราคาน้ำมันให้อยู่กับดอลลาร์สหรัฐ นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นพอมันเกิดขึ้นมันมีหลายปัจจัยครับทั้งบริโภคภายในประเทศไม่อยากผูกติดกับมหาอำนาจอยากจะให้ตัวเองตั้งตนแล้วอยู่กินได้คือผมว่าจีนเนี่ยแค่คิดให้ตัวเองอยู่ได้ด้วยทรัพยากรที่ตัวเองมีจบแล้วเขาก็จะสามารถเลี้ยงคน 1,000 ล้านคนของเขาได้ พอ 1,000 ล้านคนมี facility ที่ค่อนข้างดี มีการศึกษาที่ดีมันเริ่มทั่วถึง เอาจากภายในจากตรงกลางศูนย์กลางกระจายได้นะครับแล้วเขาควบคุมได้ไงเขาควบคุมคนเขาได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมว่ามันน่าจะส่งเสริมกันคือถ้าไปพูดถึงเรื่องอื่นของจีนเทคโนโลยีอย่างเงี้ย ผมกลับมองว่าเทคโนโลยีของจีนมันขยับอยู่แล้วแหละแต่มันเทคโนโลยีมันมีหลาย gap ครับที่มันไม่สามารถไปไกลได้มากเพราะว่า เกาหลีใต้ก็เก่งอเมริกายิ่งเก่งเลยบริษัทจดทะเบียนมันเยอะแล้วก็มีคนเข้าอยู่ในนั้นเยอะผมว่าอันเนี้ยมันยังสู้กันแบบยังไม่ได้แบบนั่นมากนะแล้วด้วยภาษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยจีนผมว่ามันยังไม่ได้ขยับด้านเทคโนโลยีแบบขาดขาดจริงแต่ผมว่า green tech หรือว่า clean energy พวกเนี้ยน่าสนใจครับเพราะว่าเขามีความต้องการสูงที่อยากจะให้ภายในประเทศเขาอะอยู่ได้ด้วยพลังงานธรรมชาติไงนะครับผมเลยมองอย่างนี้มากกว่าส่วน genomic ที่หลายคนบอกมาทำไมผมถึงไม่เลือก ผมว่า genomic มันแอบที่จะแบบผมมี healthcare อยู่ในพอร์ตแรกแล้วไงผมว่า healthcare นั้นอะมันกว้างพอมันกว้างอะมันมีบางบริษัทแต่มันซ้ำกันอยู่ผมก็เลยรู้สึกว่า genomic เนี่ยมันไปลงในกลุ่มบริษัทที่ผลิตยาวัคซีนอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วส่วนตัวมองว่า เอาภาพรวม healthcare ดีกว่าเพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคตการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วการแพทย์มันจะเป็นยังไงผมเอา healthcare เนี่ยผมโอเคละแต่ genomic จริงๆมันดูดีนะไปนั่งอ่านแบบ paper มามันดูดีครับมันดูดีน่าลงทุนละแต่ว่าด้วยการที่เราอยากจะชั่งใจอยู่ว่าระหว่างเอาอเมริกากับ genomics ผมว่าอเมริกาผมยังไม่มีในพอร์ต jitta ไงนะครับแต่ถ้า genomics สมมติว่าผมมี healthcare แล้วก็เลยไม่ได้เลือกมานะครับก็อีกคนนึงก็จะบอกให้เลือกtravel ไม่ค่อยมีคนเชียร์นะครับการท่องเที่ยวไม่ค่อยมีคนเชียร์ เทคโนโลยีจีนเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับกับอีกอันหนึ่งกัญชาแต่กัญชาทุกคนบอกออกกันหมดแล้วไม่มีใครลงทุนเลยก็อันนี้แล้วแต่พวกเรามองครับแต่ตัวผมเองสรุปรวมเนาะก็เป็นทางอินเดียกับเวียดนามนะครับตามที่บอกแล้วก็มีตลาดหุ้นอเมริกานะครับแล้วก็มีพลังงานสะอาดจีนแล้วก็เทคโนโลยีการเงินนะครับก็นี่เป็นพอร์ตการลงทุนที่ผมเลือกไว้นะครับแล้วก็พอร์ตเดิมเนาะพอร์ตเดิมชี้ให้เห็นนิดนึง ไหนๆมีโอกาสอัปเดตละพอร์ตเดิมที่ลงทุนไว้นะครับก็จะมีในส่วนของ e-sport นะครับระบบ cloud ธุรกิจสุขภาพแล้วก็ตลาดหุ้นจีนแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ขายของออนไลน์นะครับก็ธุรกิจขายของออนไลน์ก็ ลบไป 68.93 ดอลลาร์นะครับหายไป 10% ค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของ e-commerce ตลาดหุ้นจีนนะครับลบไป 11% ครับ71 ดอลลาร์จุกๆนะครับ e-sport นะครับลบไป 28 ดอลลาร์4ประมาณ 4% นะครับธุรกิจสุขภาพครับบวกมา 18% นี่ไงนะครับ healthcare มันเป็น global healthcare ครับผมเลยบอกว่าผมอันนี้โอเคละบวกมา110 ดอลลาร์ครับค่อนข้างเยอะส่วนระบบคลาวด์นะครับวันนี้ก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะบวกมา 56-57 ดอลลาร์นะครับ 8.68% นี่ก็เป็นพอร์ตการลงทุนทั้ง 2 พอร์ตนะครับที่ผมได้ลงใน jitta ETF ตัว Thematic นะครับก็ใครที่กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะลงอะไรดีลองดูจากการรีวิวดูจากผลประกอบการที่มันได้รับมาแล้วกันนะครับก็ใครอยากจะโพสต์ในเรื่องของการชวนเพื่อนเชิญที่ Facebook ได้เลยนะครับใครที่มีคำถามชื่นชอบชื่นชมอะไรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนครับแล้วก็ตรงใจไหมกับ3ตัวเลือกที่ผมเลือกมานะครับฝากคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ